ขึ้นหัวข้อถัดไปนะครับ เขาใช้หัวข้อว่าเป็น refrigerant isolation valve นะครับ ก็ isolation เนี่ยมันหมายถึงการ แยกไปคนเดียวอะนะครับ แยกออกไปคนเดียวเนี่ย แต่ว่าในที่นี้ isolation valve เนี่ยจะขอเรียกว่าเป็นวาล์วตัดตอนก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นต้นด้วยสำนวนเลยนะครับ อันนี้ก็เจอบ่อยนะครับ เขาจะใช้อยู่2อย่างคือ bear in mind กับ keep in mind นะครับ เดี๋ยวเขียนไม่ดีแล้ว keep ที่แปลว่ารักษานี่แหละ bear in mind หรือว่า keep in mind เนี่ยนะครับ ก็ความหมายเดียวกันก็คือ ให้นึกไว้ในใจว่านะครับ ให้นึกไว้ในใจว่า มี สารทำความเย็นหรือว่าน้ำยาเนี่ยจำปริมาณมากนะครับ a lot of นะครับ ในระบบ VRF นะครับ คือมีน้ำยาแอร์เนี่ยน้ำยาอยู่ในระบบเนี่ย เป็นปริมาณมหาศาลนะครับ a lot of นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะต้องไป diagnose นะครับ ไปวิเคราะห์ หรือว่าไปซ่อมการรั่วเนี่ย refrigerant หรือว่าน้ำยาแอร์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย จะต้อง ถูกระบายออกนะครับ ออกไปจากระบบทั้งหมดเลยนะครับ นอกเสียจากว่านะครับ unless นะครับ นอกเสียจากว่า จะมี วิธีการที่ดีนะครับ ที่จะแยกส่วนนะครับ isolate portions นะครับ ที่จะแยกส่วนของอะไรนะครับ ส่วนของระบบนะออกจากกันได้นะครับ ด้วยเพื่อจุดประสงค์นี้นะครับ เพื่อเหตุผลนี้นะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า isolation valve นะครับ ก็คือวาล์วตัดตอนเนี่ยนะครับ สำหรับ fan coil unit นะครับสำหรับคอยล์เย็นทุกๆตัวนะครับ เขาบอกว่าให้ลองดูรูปที่1นะครับ จะได้ มองเห็น 4ตำแหน่งนะครับ4ตำแหน่งที่ได้ที่เหมือนกับทำเครื่องหมายไว้นะครับ อ่ะลองดูว่ารูปที่1เขาเป็นยังไงนะครับ เหมือนเขาจัดหน้าไม่เหมือนเดิมแฮะ หน้าก่อนก่อนนี่เป็นแบ่งคอลัมน์3นะครับ แบ่งเป็น3คอลัมน์ พอมาหน้านี้แบ่งเป็น2คอลัมน์ซะแล้วนะครับ <coughs> ดูต่อนะครับ รูปที่1เนี่ย ก็ตัว condensing unit ก็อยู่นี่ใช่ไหมครับ ในนี้ก็จะมี compressor คอยล์ร้อนนะครับคอมเพรสเซอร์ คอยล์ร้อน วาล์วลดความดันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ จะเป็นท่อน้ำยาส่วนที่จะต้องส่งไปยังคอยล์เย็นนะครับ ก็จะมีท่อน้ำยาใช่ไหมครับ เดินมาที่ distribution box นะครับ กล่อง กระจายน้ำยาหรือว่าตัว header กระจายน้ำยาเนี่ยนะครับ แล้วก็กระจายน้ำยาไปยัง fan coil unit ตัวต่างๆนะครับ ไปเรื่อยเลยนะครับ สี่ตำแหน่งที่ว่าก็คือตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเขาจะหัวข้อนี้เดี๋ยวเขาจะสนทนาว่า มันควรจะมีวาล์วตัดตอนเนี่ยติดตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ เขาก็เนี่ยมี อะไรนะตำแหน่งที่เป็นไปได้นะครับสำหรับตัววาล์วตัดตอนพวกนี้นะครับหนึ่งคือนี่เลยต้นทางตั้งแต่ออกจาก condensing unit เลยนะครับ สองก็คือก่อนจะเข้า distribution box สามก็คือตรงต้นทางนะครับที่ท่อน้ำยาเพิ่งออกจากไอ้ distribution box นี้นะครับ สี่ก็คือวาล์วตัดตอนที่อยู่ที่ ก่อนเข้า fan coil unit แต่ละตัวนะครับ เขาพูดต่อ ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ก็จะรวมเอาไอ้ตัววาล์วตัดตอนเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งของ condensing unit นะครับตัว CDU นะครับ ส่วนตำแหน่งที่สองนะครับ ซึ่ง ผู้เขียนเนี่ยเขามักจะพบนะครับ มักจะก็ใช้ commonly see เนาะเขามักจะพบว่า พบ เดี๋ยวนะ พบพร้อมกับ shell and core office building นะครับ เดี๋ยวกลับมาพูดเรื่อง shell and core ทีนะ shell and core นี่แปลตรงๆก็คือเปลือก กับแกนนะครับของอาคารสำนักงานนะครับ อ่ะก็คือถ้าเป็นการติดตั้งที่ location 2 location 1 ดูอีกทีนะครับ ก็คือตอนที่จะออกจาก condensing unit ใช่ไหมครับ location 2 เนี่ยอยู่ที่ก่อนจะเข้า distribution box นะครับ ผู้เขียนบอกว่าที่เขาเห็นตำแหน่งที่ 2 เนี่ย โดยส่วนใหญ่เขาจะไปเห็นใน อาคารสำนักงานนะครับ ตรงสิ่งที่เรียกว่า shell and core ก็คือตรงเปลือกอาคารกับตรงแกนของอาคารนะครับ ซึ่งที่เหล่านี้เนี่ย ก็ เรียกว่างานของอาคารที่เป็นพื้นฐานเนี่ย มันจะรวมถึง ตัว condensing unit เองนะครับ แล้วก็ตัวท่อหลักนะครับ ท่อน้ำยาหลักนะครับ แต่ว่าในส่วนงานที่เป็นที่เรียกว่า tenant improvement นะครับ ในงานที่เรียกว่าเป็น งานปรับปรุง ฝั่งผู้เช่า อันนี้ เดี๋ยวนะ <coughs> ถ้าเป็น Office Building เนี่ย มันก็จะเป็นอาคารสำนักงานที่เปิดให้มีคนมาเช่าใช่ไหมครับ คนที่มาเช่านี่เราเรียกว่าเป็น tenant นะครับ ก็คือคำนี้ ทีนี้ เขาบอกว่าตำแหน่งที่สองเนี่ยมันก็รวมถึงงาน ที่เป็นงานของอาคารพื้นฐานเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นงานของส่วน CDU ด้วย แล้วก็เป็นงานของส่วนน้ำยาด้วย แต่ว่าฝั่งงานที่เป็นฝั่งของผู้เช่าเนี่ยนะครับ อันนี้มันจะรวมไปอยู่ใน fan coil นะครับ แปลว่าตำแหน่งที่สองเนี่ย ถ้าเป็นงาน shell and core เนี่ยอาจจะเจอ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นงาน shell and core ของอาคารสำนักงานเนี่ย จะพบว่าตำแหน่งที่สองเนี่ยจะไปอยู่แถวแถว condensing unit หรือว่าตัวท่อน้ำยาหลัก แต่ถ้าเป็นงานที่เป็นฝั่งของผู้เช่าเนี่ย ไอ้ location 2เนี่ย ตำแหน่งที่สองเนี่ยมันจะรวม อยู่ในส่วนที่เป็น fan coil นะครับส่วนที่เป็นคอยเย็นเออท่อนนี้อธิบายแล้วผมงง เดี๋ยวนะ shell and core เนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนการก่อสร้างอาคารตอนคือนึกภาพตอนที่เราขึ้นอาคารใช่ไหมครับ มันก็จะลง อะไรอะ ลงฐานรากใช่ไหมก็เป็นงานเสาเข็มงานอะไรไปนะครับ จากนั้นก็ขึ้นโครงสร้างใช่ไหมครับ ขึ้นโครงสร้างมันก็จะเป็น เสาคานนะครับ shell and core นี่ก็นึกภาพว่า shell นี่เป็นเปลือกอาคารใช่ไหมครับ ก็คือผนังอาคารนี่แหละ ส่วน core นี่ก็หมายถึงแกนนะครับ ไอ้แกนของอาคารนี่ก็อย่างเช่นเป็น ช่องลิฟต์อาจจะเป็นช่อง ท่อน้ำดีน้ำเสีย อาจจะเป็นช่องเดิน น้ำยาแอร์แบบในบทความนี้นะครับ อาจจะเป็นช่องเดิน ระบบไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นช่องนะเป็นช่องชาร์ปอะไรแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็น core ที่ตอนขึ้นอาคารมันก็จะมีงานจังหวะที่เป็น shell and core ใช่ไหมครับ ช่วงที่เรากำลัง ติดตั้งผนังกับ ตัวแกนที่เป็นช่องชาร์ปต่างๆของอาคารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วหลังจากนั้นมันถึงจะเป็นงานพวกตกแต่งสุดท้าย ติดตั้งระบบไฟฟ้าประปาแอร์อะไรพวกนี้นะครับ shell and core นี่ก็จะเป็นตัวโครงสร้าง นะก่อนที่จะเข้าสู่งานระบบอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ตำแหน่งที่สองเนี่ยที่ว่าเป็นก่อนเข้า อะไรอะก่อนเข้า distribution box เนี่ย ถ้าเป็น office building เขาอาจจะเจอในจังหวะที่ติดตั้งอยู่ตรง shell and core นะครับ อาจจะอยู่ใกล้ CDU หรือว่าตัว main ตัวท่อ main ของน้ำยาแอร์ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งที่ 2 ในฝั่ง tenant เนี่ย เราอาจจะเจอว่ามันอยู่ใกล้ๆ fan coil unit อะไรเงี้ยนะครับ ปกติแล้วนะครับ ผู้เขียนนะเขาจะเห็นไอ้ตัว distribution box เนี่ย มักจะอยู่ ใกล้ๆกับ fan coil unit นะครับ ซึ่งสำหรับกรณีเหล่านั้นเนี่ยไอ้ตำแหน่งที่2เนี่ย มันก็ จำเป็นจะต้อง either นี่ต้องหาคำว่า or นะมันเป็นคู่กันอยู่แล้ว นั้นถ้าเกิด แบบที่เขาเห็นบ่อยๆนะที่ว่า distribution box เนี่ยอยู่ใกล้ๆ fan coil เนี่ย บอกว่า location 2เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง cap ก็คือปิดฝาไว้นะครับ หรือไม่ก็จะต้องมีวาล์วติดตั้งเอาไว้ด้วยนะครับ มันก็เพื่อ เหมือนกับเพื่อเดินระบบต่อทีหลังอะไรเงี้ยเนาะเอา cap หรือเอาตัวฝาจุกมาปิดไว้นะครับ หรือว่าจะเอาวาล์วมาปิดเพื่อตัดตอนไว้นะครับ เขาบอกว่าวาล์วนี่มันแพงกว่านะครับ แต่ว่ามันช่วย ประหยัดแรงงานนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการ ทำให้เป็นสุญญากาศนะครับ แว็กมันนะครับ ใน ท่อ riser ก็คือท่อที่เป็นท่อน้ำยาที่ขึ้นแนวดิ่งเนี่ยนะครับ ที่ มีทิศทางพุ่งมุ่งไปสู่หลังคาก็คือขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะเรียกว่ามีนัยสำคัญมากขึ้นนะครับ ในอาคารสูงนะครับ หรืออาคารค่อนข้างสูงนะครับ โอเค อันนี้คือยอมรับว่าอันนี้เราผมนึกภาพตามไม่ออกเพราะว่าเราไม่เคย ตัวผมเองไม่เคยไปทำงานติดตั้งระบบจริงๆนะ ก็ถอดตามคำศัพท์ที่เห็นนะครับแต่ตอนยังนึกภาพ จริงๆไม่ออก นะครับ ไม่ออก ก็ แต่ว่าถอดความไว้ให้แล้วกันนะ เพราะถ้า ผู้ฟังคนที่ เห็นงานระบบมาแล้วเนี่ย ฟังก็น่าจะนึกออกนะครับ ว่าไอ้ ตำแหน่งวาล์วสองตำแหน่งแรกเนี่ยมันต่างกันกรณีไหนนะครับ